วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับผมวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับโอเคครับผมจะมาเล่นนะครับ โอ้โหเสียงโคตรดังเลย มาไปกันเลย ผมจะสร้างโลกของตัวเองนะครับ โอเคครับเสียงพวกนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเรา
โอเคนะครับผมแล้วเราก็จะมาเล่น
จะมา เล่น Hardcore EP 1
Minecraft กันนะครับผมตอนนี้เราก็ต้อง ปรับเป็นโหมด hard นะครับผมโอเคนะ
นี่ เสียงสีไฟ
โอ้ แล้วเราก็ต้องมาเล่นต่อเลยนะครับ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย ทำไมโหลดช้าจัง ตัดคลิปเลยละกัน โอเคครับเราก็เกิดมาแล้วนะครับผม ปิดเสียงก่อนเลย เราก็เกิดมาแล้วครับ ขั้นตอนแรกเราไปตัดไม้ก่อนเลยนี่ไงครับไม้ที่เราต้องตัด โอ้โห เราตัดเสร็จเลยแล้วกันโอเคเราก็ตัดเสร็จแล้ว เราก็จะมา คราฟไม้กัน โอเคเราจะคราฟอะไรกันนี่คราฟไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ นี่ครับ ขวานกับอะไรก็ไม่รู้ โอเค เราก็ต้องมา ตัดไม้ต่อเลย นะครับผม โอ้โห
ผมสงสัยมากเลยนะครับผมทำไมเรา
นี่ เราก็ต้องตัดไม้ต่อไป
ถึงต้องคราฟอุปกรณ์
ตัดต่อไปเรื่อยๆ
โดยที่ตัดได้เลย
ตัดต่อไปจนกว่าจะเสร็จโอ้ my god เฮ้ยเราเจอดาวด้วยนะครับผม ดาวไทเดนส์ด้วย อย่าไปยุ่งมันดีกว่า ไอ้นี่ จะแกะเราเจอแกะแล้ว เราก็ฆ่ามันไป เจอไก่ นี่ โห เราต้องทำอะไรต่อไปดี โอเคนะครับผมเราเจอหินแล้วครับวัสดุในการอัปเกรดอุปกรณ์ครับโอเคงั้นเราจะไปกันเลย โอเคครับเราก็มาแล้วเราก็มาขุดกันเลยครับ8ก้อนเต็มๆ ฉี่แล้ว5 6 7 8โอเคเราทำเสร็จแล้ว โอเคเราก็ต้องมาเดี๋ยว ทำไมมันมีไอ้พวกนี้อยู่ ใครเป็นคนทำเนี่ย เดี๋ยวใครเป็นคนทำครับเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยครับอุปกรณ์ก่อนเลย โอเคนะครับผมเราก็ขุดมาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับแล้ว เราก็ต้องมาอันนี้ต่อ โอเคนะครับผมตอน อันนี้อะไรครับ ตีมาก่อนเลยอย่างแรก ผมก็ต้องมาเจอกับไอ้พวกนี้แล้ว โอ้เจออะไรตลอดโอเคเราก็มาถึงไบโอมใหม่แล้วเราก็เจอหมูด้วย ทำเอาสัก เราต้องลงจากตรงนี้ก่อน ไม่ตุย เฮ้ยเราเจอแร่อะไรเนี่ย ขุดมาก่อนเลยเฮ้ยขุดมาเฮ้ย เราเจอถ่านด้วย มันคือแร่ถ่านนะครับอย่าไปสับสนเยอะคนที่เล่น minecraft เป็นแล้วน่าจะรู้แหละ โอเค ได้แล้วโหลงถ้ำมาเจอไอ้เขียวเลยเหรอเนี่ยโห ดีนะตอบแบบทัน โอ้โหเจอไอ้เขียว งั้น ผมมาทำอะไรก่อนดีนอกจากขุดถ่าน โอเคต้องขุดถ่าน ขุดถ่านไป ให้เยอะๆเลย ไป เดี๋ยวตัดตอนขุดโอเคนะครับผมแล้วก็ตัดเสร็จแล้วนะครับตัดไม้ เป้าหมายต่อไปหาหมู่บ้านนะครับ หรือว่าหมู่บ้านใน หมู่บ้านพิเลเจอร์นะครับผมเราจะ ไปตามหากันนะ โอเคเรามาเจอไบโอมอะไรครับเนี่ย โอเคนะครับผมเราก็ มาถึงไบโอมนี้แล้วเราก็เจอเหมืองเหมือนเดิม นะครับผมเราก็ต้องคาบทอด แต่ตอนนี้มันจะใกล้จะมืดแล้วนะ ต้องใจนี้ ครับเตียงครับเตียง ผมเพิ่งเห็นว่ามันมี เตียง ให้นอน เราจะต้องทำอะไรต่อดี แล้วว่าเรานอนแล้ว โอเคครับเราก็เจอกับ เราอีกแล้วนะครับผมกับคืนวันที่2นะครับผมเย่เย่ เย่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  เย่ เย่เรามาคืนที่2ได้ โอเค ซึ่งเราจะทำ
3 ทุ่มแล้วเหรอ ไม่ใช่จ้ะ
เราเจอไอ้เถาด้วย เราต้องไปทำอะไรต่อ ต่อไปเราก็ต้อง เย่เกือบตกตายแล้ว เรามีเลเวลอยู่ที่ 3 เราต้องทำอะไรต่อดี อุ๊ย เกือบไปแล้ว โอเค ท่านผู้ชมครับ เราเจอกบด้วย เนี่ย นี่ครับกบ อุ้ย กบ อุ้ย น่ารักจังเลย อุ้ย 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 เราเจอกบด้วย อุ้ย น่ารักอะ ตีตูดมั่งเลย เจอกบ เราไปก่อนแล้ว เราไปก่อนแล้ว อุ๊ย เลือดเลย เราเจอกบอีกแล้ว โอ้ โอเคนะครับผม เราก็สำหรับเพียงแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย